ว่าฝ่ายเราจะมีการพูดคุยกันก่อนและส่งสัญญาณไปหาคนที่อำนวยความสะดวกตรงกลางก็จะสื่อสารกันไปแล้วก็ตกผลึกพอที่ยี่สิบแปดไปคุยเนี่ยมันก็จะเริ่มเห็นตัวแบบที่ชัดเจนแล้วก็มีการพัฒนาการไปนะครับ แล้วก็ส่วนข้อที่สองก็ประเด็นว่าไอ้กลุ่มที่มันเกิดปัญหา ในพื้นที่กันเนี่ยต้องยืนยันว่ามันมีหลายกลุ่มนะครับ เจ็ดแปด กลุ่มไม่ใช่กลุ่มเดียวแต่ว่าทำไมต้องเป็นที่ BRN ตอนนี้ต้องขอยืนยันว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ช่วงที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันเนี้ยกลุ่มที่เป็นแกนนำหลักในการปฏิบัติการก็ยังคงเป็นกลุ่ม BRN นะครับฉะนั้นตรงนี้เราถึงต้องคุยกับเขาและเขาเป็นกลุ่มที่มีองค์คาพยพองค์ประกอบที่ครบถ้วนคือมีองค์กรนำทางความคิดมีกลุ่มกองกำลังและมีแนวร่วมนะครับส่วนกลุ่มอื่นเนี่ยบางกลุ่มจะมีแค่ กลุ่มนำทางความคิดแต่ไม่มีกองกำลังนะครับและเหตุการณ์ที่เกิดอยู่ตอนนี้ทุกวันนี้มันเกิดจาก BRN นะครับก็เป็นประเด็นที่ว่าต้องคุยกับกลุ่มนี้เป็นหลักก่อนและขณะเดียวกันเนี่ยกลุ่มที่มันแตกไปส่วนใหญ่แล้วมันก็แตกแตกมาจากตั้งแต่ภูโรมาพอ BRN มันก็แตกออกไปตรงเนี้ยฉะนั้นตรงเนี้ยมันต้องยึดหลักจากตรงเนี้ยนะครับเป็นหลักก่อนแล้วก็เชื่อมั่นว่าเขาจะสามารถประสานกลุ่มอื่น ค่อยๆเข้ามาได้นะครับเพราะว่าจากการที่หารือที่ผ่านมาเนี่ยเขายืนยันว่าเขาก็จะประสานกลุ่มอื่นเข้ามาร่วมในเวทีพูดคุยนี้นะครับการไปพูดคุยตรงเนี้ยเชื่อมั่นได้แน่นอนว่ามันถูกตัวบุคคลเหตุผลก็คือว่ามันผ่านกระบวนการของหน่วยข่าวกรองทั้งสองฝ่ายไม่ว่าเฉพาะฝ่ายไทยและฝ่ายมาเลเซียนะครับ แล้วก็จากตรงเนี้ยในเจ้าที่ฝ่ายความมั่นคงของทุกฝ่ายเนี่ยรู้กันอยู่ว่าใครเป็นอะไรใครนะครับและตัวบุคคลคนนี้ไม่ได้ซ้ำกับคนที่ท่านพลเอกเชษฐาไปพูดคุยด้วยนะครับเพราะว่ากระบวนการตอนท่านพลเอกเชษฐานั้นพลเอกนิพัฒน์ทองเล็กเนี่ยซึ่งมีอยู่ในกระบวนการพูดคุยคราวนี้เนี่ยท่านก็อยู่ในเหตุการณ์นั้นด้วยนะครับแล้วจนมาเหตุการณ์ใหม่เนี่ยท่านก็มาอยู่ด้วยฉะนั้นท่านจะรู้ว่าคนที่ไปพูดคุยเนี่ยมันคนเดียวกันหรือเปล่านะครับซึ่งยืนยันแต่